안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันอีกครั้งนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของ LISA แล้วก็ Crazy Horse นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยว้าวุ่นกันทั้งด้อมแล้วตื่นเต้นกันมากๆ อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะได้อัปเดตความคืบหน้าต่างๆ มากมายนะครับงานเนี่ยก็อยู่ไกลไกลซะเหลือเกินนะครับจัดกันที่ปารีสใครที่อยู่ที่โน่นหรือว่าได้ไปเที่ยวในช่วงนั้นเนี่ยคือแบบต้องเลิศมากๆ กดบัตรได้เนี่ยแต้มบุญก็สูงยังได้ไปดูโชว์ที่แสนพิเศษแบบนี้อีกนะครับน่าอิจฉามากๆเลย แต่ว่าในความน่าอิจฉาของหลายๆ คนที่อยากเห็นโชว์นี้ของ LISA นะครับก็ยังมีอีกบางส่วนเลยที่ออกมาแบบว่าพูดจาไม่ดี ดูหมิ่นดูแคลนมาแซะนะครับว่าการที่ LISA เนี่ยจะไปทำการแสดงโชว์ในสถานที่แบบนี้นั้น มันเหมือน LISA กำลังลดตัวเลย คือแบบโอ้โหอันนี้เกินไปมากเลยนะครับ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าสถานที่โชว์เนี่ยคืออะไร นี่เป็นคาบาเร่ที่ดังสุดๆไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆใครเนี่ยที่จะเข้าไปดูได้แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องมีงบประมาณที่ถึงด้วย เพราะแค่ค่าบัตรของ LISA ในตอนนี้ก็คือ 9,500 บาทของทางประเทศไทยเรา ซึ่งนั่นถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับกับเงินเกือบ 10,000 ที่จะเข้าไปดูโชว์ของ LISA และก็มีจำนวนจำกัดเท่านั้น การแสดงเนี่ยไม่ได้แสดงทุกวันนะครับ มีเพียงแค่ 3 วัน และเป็นโชว์สุดพิเศษที่ LISA กับทาง Crazy Horse เนี่ยเขาได้มีการ create ออกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย บางคนเนี่ยยังมองว่าคาบาเร่โชว์เป็นสถานที่ที่แบบอโคจรเป็นอบายมุขเอยเป็นสถานที่ที่ผู้หญิงเนี่ยจะไปเต้นโชว์เต้นกินรำกินบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่นี่คือพื้นที่โชว์ความสามารถมันคืองานศิลปะนะครับทุกคนใครที่มองว่ามันเป็นอะไรที่แบบแย่เนี่ยอันนั้นคือจิตใจคุณจะต้องแบบมีบรรทัดฐานความคิดที่ค่อนข้างจะต่ำเลยทีเดียว ที่นี่เนี่ยเขาอลังการมากกว่านั้นนะครับเป็นการคัดสรรความเลิศความปัง เป็นการโชว์ที่เน้นความสามารถด้วยนะครับแล้วก็มีทุกอย่างอยู่ในที่นี่เลย แม้แต่ตัวแม่นะครับอย่างนักร้องดังระดับโลก Beyoncé เนี่ยก็มาร่วมโชว์กับทาง Crazy Horse ไปแล้วเรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยตัวแม่ในยุคนี้อย่าง LISA ของเราเนี่ยมาโชว์แบบนี้นั่นหมายความว่ามันเป็นอะไรที่ตำนานมากเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับ ใครที่แบบยังคิดไม่ได้เขาก็ยังคงวกวนอยู่แต่ในเรื่องของแบบไปนุ่งน้อยห่มน้อยหรือเปล่า ไปเต้นโชว์ผู้ชายไปยั่วยั่วบดบดบนเวทีไหมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยุคนี้มันควรมองข้ามไปไกลกว่านั้นแล้ว นี่คือความสามารถทางด้านการเต้นของ LISA ที่เราจะได้ดู เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าโชว์ที่ LISA นำมานั้นเนี่ยจะเป็นโชว์ที่แบบเลิศขนาดไหน จะได้โชว์ความสามารถแล้วก็ทักษะทางด้านการเต้นของ LISA เนี่ยที่มีอยู่แบบว่าคับแก้วเนี่ยแค่ไหนนะครับแฟนคลับของ LISA จำนวนมากที่เขากำลังตื่นเต้นกัน แล้วก็แย่งกันกดบัตรนะครับ บางคนเนี่ยถึงกับตัดสินใจที่จะจองตั๋วเพื่อไปปารีสแล้วก็ไปดูโชว์ครั้งนี้ของ LISA ต้องมาเจอกับความคิดของคนที่แบบนุ่งน้อยห่มน้อยเต้นกินรำกิน ไปสถานที่แบบนั้นทำไมถึงไม่โชว์ที่อื่น เป็นถึง LISA ทำไมถึงต้องไปในที่แบบนั้น เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็เห็นใจ คนที่เขาแบบพยายามที่จะไปดูโชว์ครั้งนี้ของ LISA นะครับหลายๆคนก็เลยบอกว่าใครที่ได้ไปดูโชว์ครั้งนี้นั่นคือที่สุดแล้วเป็นคนที่โชคดีมากๆทั้งเงินพร้อมเวลาพร้อมสถานที่พร้อมไปดูครั้งนี้เนี่ยก็เก็บมันเป็นบรรยากาศดีๆเป็นความทรงจำดีๆเป็นสิ่งที่คนอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำเพราะว่าไม่รู้เลยว่าเราจะได้ดูหรือเปล่าจะมีการถ่ายทอดออกมาข้างนอกไหมจะมีการอนุญาตให้บันทึกภาพหรือเปล่าให้บันทึกวิดีโอหรือเปล่าคนที่ได้ไปดูนั่นคือหนึ่งในแบบจำนวนน้อยมากๆเลยจริงๆนะครับที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้จาก LISA มันอาจจะเป็นโชว์ที่เลิศที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วก็ได้แต่ถ้าหากใครที่ยังคิดว่าเป็นสถานที่ไม่ดีเป็นการโชว์ที่แย่หรือว่าเป็นที่อโคจรบ้างเป็นการโชว์แบบนุ่งน้อยห่มน้อยบ้างเนี่ยก็ปล่อยให้เขาคิดแบบนั้นไปเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่มีทางที่จะเสียเงินจ่ายค่าบัตรไปดูแน่นอนใครที่ได้ไปดูโชว์นะครับก็เก็บบรรยากาศให้เต็มที่เก็บความทรงจำตรงหน้าเวทีที่ LISA ขึ้นแสดงให้เต็มที่เลยเพราะคุณคือคนที่โชคดีมากๆเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในจำนวนบลิงในด้อมลิลลี่ในด้อมที่ได้ไปดูสำหรับเรื่องราวนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแต่เราอยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ได้ด่าแทนให้ไปแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ